อัปเดตข่าวเรอัลมาดริดที่น่าสนใจประจำวันที่ แปด สิงหาคม จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับ HalaMadrid ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยจะขอสรุปข่าว สอง วันรวบเลยนะครับ ก็คือของเมื่อวานด้วยเนาะ เป็นวันที่ เจ็ด แล้วก็วันที่ แปด รวมกัน สอง วัน อ่ะเดี๋ยวมีข่าวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ มากันที่ข่าวของเมื่อวานก่อนเนาะ น้องบราฮิมดีอาร์ตได้ถูกเลือกเป็น Man of the Match อย่างเป็นทางการนะครับผมในแมตช์ที่เจอเชลซีนะ ยังไงก็ยินดีด้วย แล้วก็มีพาดหัวจากสื่อต่างประเทศนะว่าเหตุผลที่คาร์โลอันเชลอตติให้เอนดิกและอาดากือแลนั่งเนี่ยก็คือว่าต้องการให้ดูวินิซิอุสจูเนียร์เล่นวินีเนี่ยเล่นยังไง แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยนำไปปรับปรุงเพื่อแก้ไขว่าจะเล่นยังไงต่อนะ ต่อไปยินดีต้อนรับการกลับมาของบรรดาขุนพลนักเตะเรอัลมาดริดที่เป็นตัวหลักไปเตะยูโรนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับน้องเอ็มบัปเป้ด้วยนะที่ได้เข้ามาซ้อมกับทีม แต่ยังไม่ได้ซ้อมกับทีมแบบรวมนะ คือคนที่เข้ามาชุดใหม่เนี่ยจะถูก test ความฟิต จะถูกแยกซ้อมนะ แล้วก็มีรายงานว่าพรุ่งนี้เนี่ย เอ็มบัปเป้เนี่ยถึงจะได้ไปซ้อมกับคนในทีมซ้อมรวมอะซ้อมรวมแบบจริงๆอะแล้วก็มีรายงานนะว่าโรดริโก้เนี่ยถูกเลือกให้เป็นเตะลูกนิ่งต่อจากโทนี่โค้ชนะ ซึ่งอันเชลอตติเนี่ยส่งทีมงานสตาฟลูกนิ่งที่แบบ train กับโทนี่โค้ชเนี่ยคือว่ามา train กับโรดริโก้แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีรายงานจากมาก้านะรายงานว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยสนใจในตัวโรดริโก้นะคือต้องการที่จะเซ็นสัญญา แล้วก็สอบถามความเป็นไปได้มาที่มาดริดในส่วนข่าวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยมีอัปเดตแล้ว วันนี้มีข่าวรายงานยืนยันว่าเรอัลมาดริดเนี่ย ยืนยันว่าโรดริโก้เนี่ยจะไม่ถูกขายออก แล้วก็คนใกล้ตัวของโรดริโก้เนี่ยก็ออกมายืนยันว่าโรดริโก้เป็นคนยืนยันเองว่าโรดริโก้จะอยู่ที่มาดริดต่อไปนะครับผม ไงก็ขอให้โรดริโก้อยู่กันนานๆนะเรอัลมาดริดเนี่ยวางแผนในอนาคตที่จะใช้แผนโจมตีแผงหน้าสามคนเนี่ยจะมีโรดริโก้วีนีแล้วก็เอ็มบัปเป้นะอันนี้คือแผงหน้าโจมตีของมาดริดสามคนที่วางแผนไว้ในอนาคต ซึ่งผมเคยบอกไว้แล้วว่าไอ้โรดริโก้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปมากที่สุด เพราะผมมองว่าโรดริโก้เนี่ยน้องเก่ง ก็ไม่ได้ถึงขั้นเลี้ยงจ๋าแบบวีนีหรอกแต่ว่ามันเหมือนเนม่าร์นะ คือมันสารพัดประโยชน์อะมันไม่ได้เลี้ยงอย่างเดียวไม่เลี้ยงจ๋ามันกินตัวได้ แล้วมันก็คมอะในระดับหนึ่งมันเป็น super sub ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเก็บไว้ให้ดีเพชรเม็ดเนี้ยแล้วก็อายุยังน้อยกว่าวีนีด้วย มีรายงานจากเรเลโวนะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มาดริดเนี่ยเชื่อว่าตัวน้องลูนินเนี่ยจะเซ็นสัญญาต่อสัญญาออกไปนะ เดี๋ยวในกรณีน้องลูนินเนี่ยผม ไปอ่านเจอกระทู้ที่น่าสนใจของหนังสือพิมพ์ของสเปนนะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกออกมาคุยถึงเรื่องน้องลูนินว่ามีปัญหาอะไรถึงทำไมยังไม่ต่อสัญญากันสักทีหนึ่งมาถึงข่าวต่อไปของน้องเอนดิกนะ ทางสายข่าวมาดริดเนี่ยเขารายงานว่าน้องเอนดิกเนี่ยได้สร้างความประทับใจให้กับคาร์โลอันเชลอตติและทีมงานสตาฟนะ โดยทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้ต้องการให้น้องเอนดริกเนี่ยมีความกดดันเหมือนวิกเตอร์โลเก้ของบาร์เซโลนานะ แล้วตอนนี้ตัวน้องเอนดริกเองเนี่ยก็กำลังพิจารณาขั้นตอนที่จะแบบพัฒนาตัวเองไปทีละขั้นทีละขั้น ไม่ได้พัฒนาแบบก้าวกระโดดนะ พัฒนาไปทีละขั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาที่ดีที่จะได้พัฒนาตัวเด็กมันนะ แต่ก็อย่าคาดหวังอะไรมันมาก ถ้าไปกดดันมันมากแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างหวังเนี่ย มันจะเป็นเหมือนฮาซานะ ระวังนะ จะผิดหวังกัน แล้วก็มีข่าวซื้อขายนะครับ คือตอนนี้น้องอันวาโรโรดริเกซของเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังจะถูกเอสปันยอนซื้อตัวไปนะครับ โดยในข่าวเนี่ยระบุว่าตอนนี้น้องอันวาโรโรดริเกซของเรอัลมาดริดเนี่ยเอสปันยอนเนี่ยกำลังที่จะเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะ โดยตอนนี้ มันมีสองสโมสรสนใจในตัวน้อง หนึ่งคือเอสปันยอน แต่เอสปันยอนเนี่ยยื่นมาแบบจริงจัง แล้วก็มีสโมสรหนึ่งคือเรอัลโซเซดัดแต่โซเซดัดเนี่ยคือว่าจับตามองเฉยๆ แต่ยังไม่ได้ยื่นอะไรมา เดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปนะ ว่าน้องจะย้ายออกหรือเปล่า มาถึงข่าววันนี้นะครับ วันนี้จะแทบจะไม่มีข่าวอะไร ทางนู้นจะเป็นข่าวการตื่นเต้นกับการซ้อมครั้งแรกของเอ็มบัปเป้ซะมากกว่านะครับ ที่ผมตามมาก็น่าจะเป็นข่าว วันนี้เนี่ยมีการประกาศ retire อย่างเป็นทางการของเปเป้นะครับ ตำนานเรอัลมาดริดเรานะ ยังไงก็ขอให้เปเป้โชคดีหลังจากวิถีแห่งฟุตบอลไม่ว่าจะไปทำอะไรนะครับ ยังไงเปเป้ก็เป็นตำนานของมาดริดเป็นตำนานของผม แล้วก็มีรายงานว่าหากลูก้าโมดริชสามารถเอาชนะอาตาลันตาได้เนี่ยลูก้าโมดริชเนี่ยจะเป็นคนที่มีแชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเรอัลมาดริดนะ ยังไงก็ลุ้นเอาใจช่วยให้สำเร็จนะ โมดริชจะได้จารึกประวัติศาสตร์ จะได้เป็นตำนานขึ้นไปอีก สุดยอดจริงๆคนนี้ แล้วก็วันนี้ข่าวซื้อขายเนี่ยค่อนข้างแบบว่าอัปเดตสนุกนะ มีรายงานว่ามาดริดเนี่ยกำลังจับตาดูแบ็กดาวรุ่งของเชลซีอายุ สิบแปด ปีนะ นั่นก็คือจอชอาร์เชมปงนะ ซึ่งมูลค่าทางการตลาดเนี่ยคือ Transfer Market เนี่ยอยู่ที่ สามแสน ปอนด์นะ แต่ว่าได้มีข่าวว่ามาดริดเนี่ยกำลังจะทำการยื่นไปที่ สิบห้า ล้านนะ แต่นักข่าวเชื่อว่าเชลซีจะตั้งค่าตัวน้องคนนี้อยู่ที่ สามสิบ ล้านนะครับ แล้วก็วันนี้มีข่าวบาเยิร์นยินยอมที่จะปล่อยอัลฟอนโซเดวี่แล้วนะครับ โดยสื่อคาดการณ์ว่าเบ็ดเสร็จดีลนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านนะ แต่มาดริดเนี่ยคิดว่าดีลเนี้ยมันจะเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ สามสิบ ล้าน เอาอีกแล้ว สรุปก็คือมันก็ยังไม่ลงตัวกันอยู่ดี ต้องรอดูต่อไปว่าแบบมันจะลงตัวตอนไหน แต่ถามว่าได้อัลฟอนโซเดวี่มาดีไหมดีแน่นอน เพราะก็ตรงรุ่นเลย อารมณ์เหมือนแบบว่าอาราบ้า เออแต่แบบอาราบ้ามันแข็งกว่านะ ผมเชื่ออย่างนั้น แต่ เดวี่มันไวกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปข่าวที่หามาให้นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปจะเป็นตอนพิเศษที่ทำเรื่องของการขาดหายไปของโทนี่โค้ชนะ และก็ลูนินว่าทำไมยังไม่ต่อสัญญาสักที มันมีรายละเอียดคือผมอะเข้าไปอ่านในแบบสื่อพิมพ์ฝั่งสเปนที่เขาเล่นกันแล้ว ตอนนี้เขาเล่นกันเรื่องลูนินหลายเรื่องครับ ยังไงก็จะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง ก็อยากให้เข้ามากันเยอะๆ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเนาะชาวเรอัลมาดริดเรา อยากให้เป็นเหมือนแบบว่า community คุยกันหลังบ้านเพื่อนกันเฮฮาโอเคครับ แฟนๆทีมอื่นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ส่วนแฟนๆชุดขาวถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะ ส่วนแฟนๆบาร์ซ่านะยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณ แต่ถ้าไม่ ก็เรื่องของมึงไอ้